สวัสดีครับพี่เอ๊ะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอ๊ะเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็เจ้านายของจ๊อบใช่ไหมครับอยากให้พี่เอ๊ะช่วย
ค่ะ
เล่าเกี่ยวกับจ๊อบให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็จ็อบเนี่ยค่ะเป็น จ็อบเราเจอกันเมื่อสัก2 ปีที่แล้วนะคะจ็อบ เขาไปฝึกงานอยู่ที่กองการท่องเที่ยวกทมนะคะแล้วก็ฝึกงานใกล้จบแล้วคือทางบ้านหมอหวานเองกับกองการท่องเที่ยวกทมเนี่ยก็รู้จักหรือว่าได้ทำงานร่วมกันเราก็เคยบอกไปว่าเราอยากจะหาบุคลากรมาช่วยเสริมในการเสริมทีมในการทำงาน อยู่มาวันหนึ่งทางกองก็เดินจูงจ็อบมาให้แล้วบอกว่า ขอนำเสนอน้องคนนี้นะคะโดยที่เขาสิ่งหนึ่งที่จำได้แม่นเลยคือบอกว่าแล้วทำไมคือเพราะจริงๆเราขอไปนานมากที่จะให้เขาแนะนำน้องมาให้เราเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่เคยได้ แต่ทำไมครั้งนี้เขาถึงจูงคนนี้มาให้เราถามว่าทำไม ถึงได้มาคนนี้เขาบอกว่าเพราะว่าเด็กๆที่ไปฝึกเนี่ย หลายคนมากนะคะแต่คนนี้คือคนที่แตกต่างจากคนอื่นทั้งหมดเลยคือไม่เหมือนคนอื่นเลยซึ่งพอถามว่าไม่เหมือนยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวรู้เองว่าไม่เหมือนยังไงแต่ คือพอได้คุยกับเขาแล้วมันทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าจ็อบเนี่ยจะเป็นคนที่ จุดเริ่มเลยนะคะคือทัศนคติของเขาเนี่ยคือเขามีทัศนคติที่ดี อย่างมากนะคะในการที่จะทำงานคือเขาเป็นคนที่หนึ่งคือทำงานตลอดเวลาไม่ปล่อยให้มีอะไรคืออาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็เขาเป็นคนที่ว่าจะให้มอบหมายงานอะไรให้เขาทำเนี่ยเขาจะทำคือไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำได้หรือทำไม่ได้คือข้างในเขาอาจจะรู้สึกยังไงพี่ไม่รู้นะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ให้อะไรไปเนี่ยเขาทำอาจจะใช้เวลามากใช้เวลาน้อยอย่างเงี้ยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยคือเขาก็ทำแล้วเขาก็ส่งมอบงานที่ เต็มกำลังความสามารถของเขาให้ทุกครั้งอะไรแบบนี้อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ๋ออันนี้นี่เองที่แบบเขาจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าคือบางคนเนี่ยอาจจะ มีข้อจำกัดของตัวเองว่า อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันถนัดอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำได้หรือฉันไม่เคยทำมาก่อนเลยฉันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่จ็อบไม่มีตรงนั้นจ็อบทำแล้วก็ทำเต็มที่ด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีที่คิดว่ามันจะนำมาซึ่งโอกาสหรือว่างานให้กับน้องๆเองด้วยอย่างจ็อบเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเกิดจากการที่เขาไปฝึกงานแล้วในขณะที่เขาเรียนรู้การทำงานจากการฝึกงานเนี่ยเขาก็ได้แสดงศักยภาพของตัวเองให้หน่วยงานเห็นมันก็เลยทำให้ มีงานเนี่ยมาเหมือนกับว่าอยากได้เขาอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะแนะนำบ้านหมอหวานให้กับจ็อบก็คือจ็อบก็คือไม่ต้องหางานเลยคืองานจะวิ่งมาหาตัวจ็อบเองอะไรแบบนี้นี่คือเลยอยากจะฝากน้องๆว่าบางทีคุณสมบัติที่ดีเนี่ยค่ะมันก็จะนำมาซึ่งโอกาสให้กับตัวเองดังนั้นเนี่ยไม่ว่าน้องจะ รู้จักตัวเองแล้วหรือยังหรือยังไม่รู้จักตัวเองก็ตามเนี่ยแต่เมื่อมีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพหรือได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ยขอให้ทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้ น้องเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอกับงานที่ชอบได้เร็วขึ้นนะคะไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับ
ยินดีมากค่ะ